ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາພົບມາພໍ້ກັบบ่าวคำ นาโมง คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ได้มางานบุญงานแจกเพิ่นเนาะ
ยาม
แลงๆ ประมาณ 4 โมงพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้มานั่งหลิ้นนั่งหัว คนก็บ่หลายปานใดเนาะ ไปเบิ่งไปชมเพิ่นปรึกษากันเรื่องขโมยพี่น้อง จับได้สี่คน ก็ยังอีกสองว่าซั่น เป็นครอบครัวเดียวเบิดว่าซั่น แล้วมีผู้ใดแน่ก็ติดตามชมกันเนาะพี่น้องเนาะ
คนหัวม่วงเป็น
หัวม่วงบักนั่นเด้ บักหยังเกาะ
แสงน่ะมันปากันแล้วกับเมีย
ไปหาสัมภาษณ์ก่อน ไปหาสัมภาษณ์ก่อนเด้อ
แม่นแล้ว
มาหาสัมภาษณ์ก่อน เป็นแบบเว้าเรื่องหยังกันก่อนเดี๋ยวนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดี มางานแจกกันพี่น้อง
มาพ้อกันกะเว้ากันแน่แล้วเนาะ แซวกันแน่แล้ว
โอ้ แล้วงัวเสียซั่นบ่
งัวเพิ่น เสีย เห็นแล้ว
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 อยู่ไสก่อเดี๋ยวนี้นะ อยู่เมือง
มันไปไกล
ป๊าดโธ่
งัวเพิ่นน่ะเดินไกล
งัวเดินไกลกะเบียน
ไปเที่ยว อันทั้งหลายเขากักโตโรคโควิด เพิ่นไปเที่ยวไกล
งัวแม่จ๋านี่ได๋
กะเมืองเดียวกันนี่แหละพี่น้อง ไปไกลคักจังว่า กินหญ้าไปเรื่อยๆ สิ
กินหญ้าไปเรื่อยจนฮอดเมือง
จนฮอดบ้านด่าน
มันฝนตกหญ้าเขียวเลยกินไปเรื่อยๆ นะ
กินไปเรื่อย
ๆ ยังคือได้ยินข่าวว่ายังก่อนจับโจรได้สี่คนแล้วซั่นบ่ ยินคนนั้นเดี๋ยวเขาจะลงเฟซอันใด เขาจะเอาลงเฟซสี่คนว่าครอบครัวเดียวกันว่าซั่น
ตัวนี้บ่ขอเว้า บ่ขอตอบเด้อ เฮาบ่ฮู้
เพราะอันบ่าวคำก็เห็นแต่ในเฟซ สี่คน
ไอ้ไส้นำบ่
ใช่นั่น คือว่าบ่ทันบ่ กับอันนั้นเด้ กับอันคนลาวเทิงน่ะ บ่ สองคนน่ะยังบ่มีส่วน
บ่มีส่วน
สี่คน ก็ว่าอยู่ งัวไปเขตนั้นหายแวบ หายแวบ
เขาบอกว่างัวไปเขตนั้นบ่เห็น บ่เห็น
กินข้าวแล้วนี่นะ ยังรอยังนี่นะ
ยังหา ผู้นั้นก็ไปตำ
โอ้ โอ้ นั่นแหละตัวมันแซ่บ ตำหุ่งแล้วมันแซ่บ
เพิ่นบ่กินอาหารแบบสัตว์มีเลือดนะ ตำบักหุ่ง ไปงานน่ะบ่ย่านเพิ่นกินดอก เตรียมบักหุ่งไว้เพิ่นโลด กับข้าวปุ้น
แม่น แม่น ปาลีก็มาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ปาลีก็เดี๋ยวนี้มีสีมีสันนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นข่าวดีมีมัดแมวในหูเด้ ปาลีก็ได้
บ่แม่นมีความฮัก
นั่นแหละจังว่า เพิ่นมีความฮักแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้
คนมีความฮักเนาะ
คนมีความฮักพี่น้องเอ้ย สดชื่นแล้วคุมื้อนี้
ว่าขึ้นแหละเนาะ
ใจก็เบิกบาน
ว่าอยากสัมภาษณ์เพิ่นอยู่จักมื้อใดมื้อหนึ่งอยู่ว่า เอาสัมภาษณ์เลย ซะมันยากเนาะพี่น้อง เพิ่นมีผู้บ่าวเพิ่นซั่น คนมีความฮักมันต่างกับคนบ่มีเด้เนาะพี่น้อง
คือกันนั่นแหละ
คนก็บ่ใกล้บ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า ยังบ่ฮู้ บ่าวคำก็ยังบ่ฮู้ <laughs> ต้องถามตัวเพิ่นเองเนาะ
โอ้ย แล้วมาผู้เดียว
พอดีแหละ เพิ่นก็เฮ็ดเฮือนเพิ่นแล้ว ก็พอดีเพิ่นก็จะแต่งงานอยู่ เบิ่งทรง เฮือนเพิ่นก็สิแล้วแหละ กำลังใส่บานประตูบ่
เพิ่นว่าเพิ่นเข้าได้พักวันตอนเช้า คันผู้ใดมักเอาขะดองมาให้ อันนี้นะ บ่แม่นปาลีเด้อว่า อันนี้เตียงว่า
จ้า เจ้าว่าเพิ่นจะเข้า
จ้า หากว่าสัมภาษณ์เพิ่นเองว่าเพิ่นเตียงเว้าหลานซื่อ
บ่เข้าบ่ได้แล้วเนาะ ยังหนุ่มอยู่ ยังเป็นแสเป็นสาวอยู่
อันนี้สัมภาษณ์เตียง เตียงว่า
เข้าโลดนะ เข้าซ้ำเฒ่าโลด
เข้าซ้ำเฒ่ามันยังว่า
เข้าซ้ำเฒ่า หนุ่มกับเขา
เพิ่นกำลังย่อพาข้าวพาน้ำมาให้เพิ่นเนาะพี่น้อง
ตัวตามมาประกาศ
ผักคะ เอาเบิ่งดู อาหารการกินเพิ่น
ป้าแม่ก็มาแต่เช้า
ส้มตำพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มา มาม่วนแซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย
แม่มากิน
เอฟซีมาเบิดสุขุสุคน
เบิดแล้ว
ไทยลาว ต่างประเทศ
กินนำกันเด้อพี่น้อง
กิน กิน ให้ทุกคนกินข้าวกินน้ำ จังหน่อยจะมาสัมภาษณ์ใหม่เนาะพี่น้อง <laughs> วาลียังงวยวาลี
วาลีนั่นสัมภาษณ์นั่นกินข้าวบ่ได้นะพี่น้อง
กินกันแล้วจะสัมภาษณ์เพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย
กินข้าวก่อนพี่น้อง เพิ่นนี่จักหน่อยสัมภาษณ์นะ
ໄປເຫັນແຕ່ບໍ່ລອກເກີດເພິ່ນໄປເສຍນະ.
ເນາະ ເພິ່ນກໍຕັ້ງແຈກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ແນວເຢັນແນວກິນກັບບໍ່ເຮົາໄດ້ເລີຍ. ໂອ້ຍ ງາມ ງາມ ງາມ. ຕັ້ງກອງບຸນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາບຸນນຳກັນເດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ FC ບ່າວຄຳ. ອັນນີ້ຄືຍາດຕິພີ່ນ້ອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຍ່າງເລາະກໍ
ມາກິນເຂົ້າ
ກິນເລີຍເດ້ ກິນເລີຍ ກິນເລີຍ ເອົາເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ກະກຳລັງໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳລໍ ເພາະວ່າແຂກຍາດໂຍມເພິ່ນກໍດຽວຄ່ຳມາກຳລັງທະຍອຍມາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຜັກງາມດີ ຕົ້ນຫອມງາມດີເນາະ ສວຍ.
ກິນແລ້ວໄປລ້າງຜັກກັນ ຫອມປໍ
ຫວ່ານໃໝ່ກໍຍັງງາມຢູ່ເລີຍ.
ຝົນກໍຢາກຕົກພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຶ້ມຢູ່ ຝົນກໍໄດ້. ເປັນຈັ່ງຊີ້ວະ ບັນຍາກາດກໍຍັງງຽບເຫງົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ຄ່ອຍຊິມີເນາະ ຄົນກໍທະຍອຍມາທະຍອຍເມືອ ກໍເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນກໍຢາກຕົກ ຝົນກໍເລີ່ມຄຶ້ມໆເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນກໍໄດ້.
ເລກຫ້າກໍໄດ້ກິນຫຍັງຢູ່ດອກ.
ງວດນີ້ບໍ່ເລກຫ້ານ?
ສະບາຍດີອີກຮອບພີ່ນ້ອງ.
ມາອີກຮອບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກິນເຂົ້າແລ້ວ ມາທາງຫຼັງຄ່ອຍວ່າຊິຄ່ອຍ.
ກາບສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ຮ້ອນຫຼັງ ຮ້ອນຫຼັງອີກແຫຼະ ຮ້ອນຫຼັງແລ້ວ. ມາແຕ່ນັ່ງເວົ້າກັນ ເວົ້າແນວອັນ ຄັນໄປເວົ້າພື້ນຄົນນີ້ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງ
ມາດ້ານຫຼັງ
ມາທາງຫຼັງ
ມາທາງຫຼັງເອົາ. ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳແລ້ວ. ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ໃຄແນ່ເຫັນເຕັມໜ້າເຕັມຕາ.
เพิ่นก็กำลังทยอยมา กำลังค่ำเนาะ ฝนอยากตก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดือน 4 ได้ฝนอยากตกยังวะ
ฝนตกดีเดือน 4 ไผก็สิเอากล้าเนาะพี่น้อง
เอาละ พอดีเดือน 6 ก็ได้ดำพอดี
เนาะ คันมันสิตกให้เดือน 6 ก็พอเอาอยู่ได้
เดือน 6 เดือน 7 บ่มี
เจ๊เกาเหลาก็มาพี่น้องเอ้ย
เจ้ามาแต่เมืองพระเอาได้
โอ้ เรียบร้อยนะ
มาแล้วว่า
หาก็มาฮอดบ่ สบายดี สบายดี เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วบ่ช่อง
โดย เปลี่ยนชื่อเป็นนั่น ช่องแม่สิงคำบ้านนา
โอ้ แม่สิงคำบ้านนาพี่น้อง สบายดี กำลังมาเนาะ เอ้า เดี๋ยวเพิ่นจัดแจงมาให้กินกับข้าวกับน้ำ
โดย
อันนี้ก็ค่ำแล้วก็สิได้เมือแล้ว อันนี้ก็สิจบคลิปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ก็ได้
มื้อนี้บ่ได้ตัวดีบ่ไป
มื้อนี้บ่ ยัง มื้อนี้ เด้ๆ ผู้ใส่ลายนั่นๆ นั่นๆ
บ่ได้ บ่ได้ตัวดี
ก็ขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามพ่อน้องหล้าแหน่เด้อ หรือว่าบ่าวคำ นาโมงเด้อพ่อพี่น้อง สบายดี